สวัสดีทุกทุกท่านครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่ง อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ สี่ เรียบร้อยแล้วนะครับ อี พี นี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Digital Transformation นะครับ เราจะมาเรียนรู้ว่ามันมีหลักการอะไรบ้างครับ มันมีวิธีการปฏิบัติอะไรบ้างที่จะเปลี่ยนแปลงองค์กรของเราเนี่ยไปสู่องค์กรยุคดิจิทัลอย่างเต็มตัวนะครับ แต่ก่อนอื่นผมขออนุญาตบอกแบบนี้ครับว่า Digital Transformation นั้นไม่ใช่แค่การเอาเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในองค์กรอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ แต่มันมีอยู่ สาม ขั้นตอน สาม กระบวนการที่สำคัญ อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวไปติดตามพร้อมๆกันครับ อย่างที่ผมบอกครับว่าการที่จะ transform องค์กรของเราเนี่ยไปสู่องค์กรยุคดิจิตอลนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่การนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในองค์กรเท่านั้นครับ เราอาจจะหลงทางคำนี้ครับ เราคิดว่าการที่เอาเทคโนโลยีเอาที่ซอฟต์แวร์เอาโปรแกรมเอาแอปพลิเคชันเข้ามาใช้ในองค์กรเนี่ยจะทำให้องค์กรของเราเป็นองค์กรยุคดิจิตอลนั้นไม่ใช่นะครับแต่การที่จะเปลี่ยนแปลงองค์กรเป็นยุคดิจิตอลจริงๆเนี่ยประกอบไปด้วยการ digitize สาม อย่างนี้ครับ อย่างแรกคือ digitize people ครับมันคือการปรับคนให้คนของเรามีความพร้อม ที่จะเปลี่ยนแปลงองค์กรที่จะขับเคลื่อนองค์กรเนี่ยไปสู่ยุคดิจิตอลอย่างเต็มตัวครับ อันที่สองคือ digitize working culture ครับ มันคือการปรับสภาพแวดล้อมครับ มันคือการปรับวัฒนธรรมในการทำงาน ปรับรูปแบบในการทำงานให้สอดคล้องกับในยุคดิจิตอลนี้ครับแล้วก็ตัวที่ สาม คือการ digitize business ครับ มันคือการเอาเทคโนโลยีเข้ามาครับ มีการจะทำระบบ Big Data เกิดขึ้นครับ และอาจจะนำไปสู่การเกิด Business Model ใหม่ๆเกิดขึ้น ที่มันสอดคล้องกับโลกในปัจจุบัน เพื่อป้องกัน disruption ที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับ เอาล่ะครับ เราจะมาทำความเข้าใจทำความรู้จักกับการ digitize แต่ละตัวกัน Digitize People นะครับ ซึ่งเป็นตัวแรกนะครับ แน่นอนว่าเราจะเปลี่ยนคนให้คนมีความพร้อมในการที่จะขับเคลื่อนตัวเองด้วย ขับเคลื่อนองค์กรเนี่ยไปสู่องค์กรยุคดิจิตอลได้เนี่ยนะครับ ต้องปรับอยู่ สาม อย่างนะครับ อย่างแรกเราเรียกว่า Digital Awareness ครับ อย่างแรกคือเราต้องทำให้คนในองค์กรของเราเนี่ยมีความตระหนักรู้ ตระหนักถึงความสำคัญในการปรับเปลี่ยนตัวเองในยุคดิจิตอลครับ แน่นอนว่าถ้าคนไม่เต็มใจที่จะเปลี่ยนเนี่ยมันยากที่จะเกิดสิ่งอื่นๆต่อไปได้นะครับ ฉะนั้นต้องปรับเรื่องการตระหนักรู้ก่อนเลยนะครับ เมื่อสร้างความตระหนักรู้ให้คนได้แล้วเนี่ยนะครับ คนเริ่มมีแรงจูงใจ เริ่มมีความต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยนะครับ สิ่งที่สองคือการสร้าง Digital Mindset ครับ คือการสร้างกรอบความคิดที่สำคัญในการทำงาน ในการพัฒนาตัวเอง ในการขับเคลื่อนองค์กรในยุคนี้ครับ ซึ่งในเรื่องของ Digital Mindset เนี่ยเราจะพูดใน อี พี ต่อไปเนี่ยนะครับ เดี๋ยวไปขยายใน อี พี ต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวที่สามคือการปรับเรื่อง Digital Skill นะครับ มันคือเรื่องทักษะนะครับที่สำคัญและจำเป็นในยุคนี้ว่ามีอะไรบ้าง แน่นอนว่าในอนาคตเนี่ยจะมี เอ ไอ กับ Big Data เนี่ยมาทดแทนหรือมาทำกิจกรรมในการทำงานบางอย่างแทนเรานะครับ ฉะนั้นจะมีทักษะอะไรบ้างที่เราต้องยกระดับ แล้วมีทักษะอะไรบ้างที่เราต้องลืมมันไป แล้วเพิ่มทักษะใหม่ๆเหล่านั้นกลับเข้ามานะครับทักษะในโลกดิจิตอลเนี่ยนะครับ World Economic Forum หรือสภาเศรษฐกิจโลกนะครับก็ได้ทำสำรวจว่าในแต่ละปีเนี่ยมันมีทักษะอะไรบ้างที่สำคัญและจำเป็นในยุคแต่ละยุคนะครับซึ่งปีนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ ใช่ไหมครับปี สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับสภาเศรษฐกิจโลกก็กำหนดทักษะที่จำเป็นและสำคัญที่คนทำงานต้องมีในศตวรรษนี้เลยนะครับคืออยู่ สิบ ทักษะนั่นเอง ตัวแรกคือเรื่องของ complex problem solving นะครับคือการแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนครับ อันที่ สอง คือ critical thinking นะครับ มันคือเรื่องของการคิดอย่างมีวิจารณญาณครับ คิดแบบรอบด้านนะครับ แล้วตัวที่ สาม คือ creativity ครับ มันคือความคิดสร้างสรรค์นะครับ ตัวที่ สี่ คือ people management คือทักษะในการบริหารจัดการคนนะครับ ทักษะที่ ห้า คือ coordinating with others คือการประสานงานหรือการทำงานร่วมกับผู้อื่นนะครับ อันที่ หก คือ emotional intelligence คือทักษะที่การบริหารจัดการอารมณ์ หรือการพัฒนาความเป็นเลิศทางอารมณ์ของตัวเองเนี่ยนะครับ อันที่ เจ็ด ก็คือเรื่องของ judgment and decision making นะครับ มันคือการตัดสินใจนั่นเองนะครับ อันที่ แปด คือ service orientation มันคือการให้บริการนะครับที่ที่เกิดจากการให้บริการด้วยใจนะครับ อันที่ เก้า คือเรื่องของ negotiation นะครับ มันคือเรื่องของการเจรจาต่อรองนะครับ และอันสุดท้ายมันคือเรื่องของการยืดหยุ่นนะครับ มันคือความยืดหยุ่นคือการปรับตัวนะครับ จะสรุปง่ายๆก็เป็นกลุ่มทักษะ สี่ ซี นั่นเองนะครับ ตัว C แรกก็คือเกี่ยวกับทักษะเรื่องการทำงานร่วมกันก็คือ collaboration นะครับ ไอ้ C ที่สองเนี่ยมันคือทักษะที่เกี่ยวกับการคิดอย่างมีวิจารณญาณ การคิดแบบรอบด้านนะครับ ก็คือ critical thinking นะครับ C ที่ สาม ก็คือเรื่องของ communication นะครับ หรือทักษะกลุ่มพวกการสื่อสารการทำงานร่วมกับคนอื่นนะครับ และสุดท้ายก็คือเรื่องของทักษะที่เป็น creativity เรื่องทักษะความคิดสร้างสรรค์ต่างๆนะครับ นี่คือ digitize people นะครับที่เราควรจะต้องตระหนักแล้วก็เริ่มทำเป็นขั้นตอนแรกที่จะปรับเปลี่ยนองค์กรไปสู่องค์กรยุคดิจิตอลนะครับ ในขั้นตอนต่อไปคือเรื่องของ digitize working culture ใช่ไหมครับ เป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนรูปแบบวิธีการทำงาน หรือแม้กระทั่งการที่จะปรับวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยให้สอดคล้องกับทิศทางในโลกปัจจุบันนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามีแนวคิดอยู่แนวคิดหนึ่งนะครับ ย้ำนะครับว่ามันเป็นแนวคิดนะครับไม่ใช่กระบวนการ แนวคิดนี้เรียกว่า Agile นะครับ Agile หรือ Agile ก็ได้นะครับ เป็นแนวคิดที่ผมคิดว่าน่าจะเหมาะกับการทำงานในยุคนี้อย่างมากนะครับ ในยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงผันผวนรวดเร็วหักศอกแบบนี้นะครับ เราต้องอาศัยความคล่องตัวและความยืดหยุ่นอย่างมาก ซึ่งมันจะเกิดขึ้นจากแนวคิดการทำงานแบบ Agile นะครับ วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบให้ฟังว่าแนวคิดการทำงานแบบ Agile เนี่ยกับแนวคิดการทำงานแบบ Waterfall Process หรือหรือการทำงานแบบน้ำตกเนี่ยนะครับ มันเป็นอย่างไรนะครับ เอาละครับ เรามาเปรียบเทียบตัวแรกเลยครับ ตัวแรกครับ หลักการทำงาน Agile เนี่ยเราเรียกว่า Cross Function Team หมายความว่า หลักการทำงานของ Agile เนี่ยมันจะเน้นการที่เอาคนแต่ละคนแต่ละหน่วยงานที่เชี่ยวชาญคนละอย่างนะครับมาอยู่ร่วมกันนะครับโดยไม่มีการแบ่งแผนกนะครับแน่นอนว่ามันจะทำให้เกิดความคล่องตัวในการประสานงานในการสื่อสารมากขึ้น ซึ่งแตกต่างจาก Waterfall Process ที่มีการแบ่ง Organization Chart อย่างชัดเจนแล้วนะครับมีขั้นมีตำแหน่งมีระดับนะครับมีแบ่งแผนกแบ่งฝ่ายเรียบร้อยเนี่ยการที่จะประสานงานเนี่ยรอยต่อของมันเนี่ยอาจจะทำให้เกิดความยากลำบากและความไม่คล่องตัวเกิดขึ้นนะครับอันที่สองครับ authority ครับหมายความว่าหลักการทำงานหรือแนวคิดการทำงานแบบ Agile เนี่ยนะครับจะให้อำนาจกับคนทำงานสามารถอนุมัติ หรือสามารถปรับเปลี่ยนแก้ไขนะครับมีอำนาจในการตัดสินใจอะไรบางอย่างด้วยตัวเองขอบเขตหนึ่งนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันจะทำให้การแก้ไขปรับเปลี่ยนงานเนี่ยคล่องตัวมากขึ้น มันจะสามารถทำให้เราคิดหรือตัดสินใจเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่องานเนี่ยได้เร็วแล้วดีขึ้นนะครับ ส่วนการทำงานแบบ Waterfall Process เนี่ยมันต้องผ่านกระบวนการ Approve ใช่ไหมครับ ทุกท่านรู้ว่าต้องผ่านกระบวนการอนุมัติเนี่ยกว่าจะหัวหน้าแผนกอนุมัติ กว่าจะไปผู้จัดการฝ่ายอนุมัติ กว่าจะไปถึงผู้บริหารอนุมัติเนี่ยนะครับก็ปาไปหลายวัน หรืออาจจะกินเวลานานนะครับกระบวนการแบบนี้นะครับแน่นอนว่ามันจะป้องกันการทุจริต แน่นอนว่ามันจะมีระบบระเบียบนะครับแต่แน่นอนมันก็มีข้อเสียคือมันจะทำให้การทำงานเนี่ยไม่คล่องตัวแล้วช้านะครับบางครั้งเนี่ยอาจจะตัดสินใจไม่ทันการเปลี่ยนไปของโลกของคู่แข่งก็น่ากลัวครับอันที่สามเนี่ย dedicated resource นะครับแปลว่าหลักการทำงานแบบ Agile นั้นเนี่ยเราจะคัดเลือกหรือหาทรัพยากรเนี่ยที่เหมาะสมกับโปรเจกต์นั้นๆเลยนะครับโดยที่มีการกำหนดทักษะความรู้ที่ต้องการเนี่ยที่มันสอดคล้องกับภารกิจงานที่มอบหมายให้ทำแน่นอนครับว่ามันจะส่งผลให้ประสิทธิภาพในการทำงานเนี่ยมันดีขึ้นแน่ๆครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ Waterfall Process เนี่ยเราจะเน้นการใช้ job description เนี่ยเป็นตัวกำหนดหน้าที่ในการทำงาน บางครั้งเนี่ย job description เนี่ยมันอาจจะมีหลายบทบาทหน้าที่งานในคนเดียวนะครับทักษะความรู้ที่มีก็อาจจะกว้างจนเกินไป จนที่บางครั้งก็อาจจะทำให้งานนั้นนะออกมาไม่ได้ประสิทธิภาพเท่าที่ควรนะครับอาจจะส่งผลให้เกิดความสามารถในการแข่งขันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ หลักการทำงานแบบ Agile ต่อมาคือ sprint นะครับ sprint เป็นการแยกย่อยงานออกมานะครับหรืออาจจะมองอีกมุมหนึ่งคือ หนึ่ง ชิ้นงานเนี่ยสามารถถูกผลิตตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางได้ในทีมนี้เลยนะครับไม่ต้องไป ส่งต่อไปหน่วยงานอื่นๆ ไม่ต้องส่งต่อไปแผนกงานอื่นๆแล้วนะครับซึ่งแตกต่างจาก waterfall process ที่ใช้คำว่า stage นะครับ stage หมายความว่ามันอาจจะเป็นขั้นตอนขั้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 นลงไป ยกตัวอย่าง พี ดี ซี เอ ก็ได้ครับ planning ก็แผนกหนึ่งใช่ไหมครับ doing ก็แผนกหนึ่งผลิตแผนกหนึ่งใช่ไหมครับเช็คนะครับก็เป็นแผนก คิว ซี คิว เอ นะครับแล้วก็ action เนี่ยปรับเปลี่ยนก็อาจจะเป็นแผนกที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งมันจะเป็น stage ไหลลงไปแบบน้ำตกแบบนี้นะครับมันก็ต้องมีการส่งต่อหน้าที่กันไป แน่นอนว่ารอยต่อเนี่ยมันจะส่งผลให้การทำงานเนี่ยไม่ราบรื่นเท่าไหร่นะครับแต่หลักการ sprint อย่างที่ผมบอกครับซึ่งกระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันจบในทีมเดียวเลยนะครับเอาละครับ เปรียบเทียบตัวต่อไปคือการทำงานแบบ Agile เนี่ยมันจะรู้ว่าเมื่อมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น มันสามารถเช็คสถานะแบบ real time ได้ทำไมถึงเช็คได้ล่ะครับ ก็แน่นอนครับว่ากระบวนการทุกอย่างมันจบลงในทีมนี้ทีมเดียว ฉะนั้นขั้นตอนไปถึงไหนแล้วเนี่ยเราก็แค่สอบถามพูดคุยกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง แล้วเมื่อเช็คสถานะความผิดพลาดก็สามารถเรียนรู้ได้ทันทีเลยว่าตรงนี้ผิดพลาดกลับไปแก้ไขตรงไหน แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในขั้นตอนการทำงานแบบน้ำตกเนี่ยนะครับมันต้องมีการประชุมใช่ไหมครับ หรืออาจจะฟ้องความผิดพลาดจากระบบ หรือไม่ก็รอการสรุป summary ทุก weekly ทุก monthly ทุกเดือนก็อาจจะช้าเกินไปไม่ทันท่วงทีในการที่จะปรับเปลี่ยนแก้ไขให้ได้ทันที่ความต้องการนะครับ ตัวสุดท้ายครับข้อแตกต่างระหว่าง Agile กับ Waterfall Process คือ Agile เนี่ยเวลาพลาดปุ๊บเนี่ยสามารถเรียนรู้ได้เลยว่าพลาดตรงนี้แล้วกลับไปแก้ไขได้เลยนะครับไม่ต้องรอผ่านคณะกรรมการต่างๆ ไม่ต้องเข้ากระบวนการอะไรนะครับก็บอกเพื่อนได้เลยว่าตรงนี้มันพลาดนะครับพอเรียนรู้จากความผิดพลาดปุ๊บเราก็ไปบอกคนที่มีอำนาจในการทำงานในกระบวนการตรงนี้ในทีมของเราครับให้ปรับเปลี่ยนแก้ไขได้เลยนะครับก็จะทำให้การทำงานเนี่ยมันคล่องตัวยืดหยุ่น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น ผมเชื่อว่ามันจะลดของเสียจากการผลิตด้วยนะครับแล้วมันก็จะลดเรื่องของความขัดแย้งในการทำงานอีกด้วยนะครับส่วน waterfall process เนี่ยนะครับมันต้องเข้ากระบวนการใช่ไหมครับอาจจะต้องมีการตั้งคณะกรรมการเนาะว่ามีการวิเคราะห์ว่าปัญหาเกิดจากตรงไหนนะครับมีทีมเข้ามาแก้ไขปัญหา มีการกำหนดทรัพยากร มีการกำหนดแนวทางหรือวิธีการแก้ไขปัญหา ก็รวมๆแล้วเนี่ยก็อาจจะกินเวลานานเลยทีเดียวกว่าจะได้แก้ปัญหาสักทีหนึ่งแน่นอนครับว่า Agile เนี่ยก็มีทั้งมุมดีแล้วก็มุมที่เสียนะครับในขณะเดียวกัน waterfall process ในมุมที่ไม่ดีก็มีมุมดีๆเหมือนกันนะครับคราวนี้ครับหลักการทำงานแบบ Agile เนี่ยนะครับก็เป็นหลักการที่คล่องตัวแล้วมันก็ตอบโจทย์การเปลี่ยนไปของโลกในยุคนี้พอสมควรเลย แต่ผมบอกแบบนี้นะครับว่าหลักการทำงานแบบ Agile เนี่ยอาจจะเข้าไม่ได้กับทุกองค์กรนะครับอาจจะเข้าไม่ได้กับทุกบริบทคราวนี้ครับเราต้องเลือกครับว่าเราจะใช้ Agile เนี่ยในสเกลไหนครับในสเกลบางงานงานบางงาน หรืออาจจะสร้างทีมเฉพาะกิจขึ้นมาทีมหนึ่งบางหน่วยงาน หรือจะเอา Agile เนี่ยไปใช้ในทั้งองค์กรเลยนะครับในสตาร์ทอัพเนี่ยครับก็เอา Agile เนี่ยไปใช้ในการทำงานในองค์กรนะครับผมย้ำอีกนิดนึงว่าหลักการทำงาน Agile เนี่ยนะครับหรือแนวคิดการทำงานแบบ Agile เนี่ยไม่ซับซ้อนเลยนะครับมันมีหัวใจสำคัญอยู่สักสี่เรื่องครับบอกเรื่องแรกคือมันต้องเน้นการสื่อสารและการปฏิสัมพันธ์ระหว่างคนครับมากกว่าการใช้เครื่องมือหรืออุปกรณ์หรือซอฟต์แวร์ต่างๆที่เข้ามาช่วยครับเน้นการสื่อสารและปฏิสัมพันธ์ระหว่างคนนะครับฉะนั้น mindset ของคนที่จะทำงานแบบ Agile ได้ต้องเป็น open mind มากๆนะครับต้องเปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆรับฟังความคิดเห็นคนอื่นนะครับเป็นคนที่ยืดหยุ่นและเป็นคนที่มี positive thinking และมี growth mindset ด้วยนะครับอันที่สองเนี่ย Agile เน้นการทำงานเน้นการสร้างผลงานมากกว่าการทำเอกสารนะครับอะไรที่เป็นเอกสารเราอาจจะหาแอปพลิเคชันหรือหาซอฟต์แวร์เนี่ยมาช่วยในการจัดเก็บจัดการนะครับให้เน้นไปที่ตัวงานหรือชิ้นงานมากกว่านี่คือหลักการทำงานของ Agile นะครับอันที่สามคือหลักการทำงานของ Agile เนี่ยเน้นการตอบสนองผู้ใช้งานหรือใช้ลูกค้าเป็นศูนย์กลางในการคิดงานนะครับมากกว่าแค่อยากทำออกมาให้ลูกค้านะครับคือการ เรียนรู้ว่าลูกค้ามีความต้องการมี pain point อะไร และเรามีจุดแข็งอะไรเนี่ยนะครับใช้จุดแข็งของเราเนี่ยปิด pain point ของลูกค้านี่คือหลักการทำงาน Agile ที่ใช้ลูกค้าเป็นศูนย์กลาง ใช้ข้อมูลจากลูกค้าขับเคลื่อนนะครับและตัวสุดท้ายครับหลักการของ Agile เนี่ยเป็นการเน้นการปรับปรุงพัฒนาให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับมากกว่าแผนที่วางเอาไว้ แม้แผนที่วางเอาไว้เนี่ยนะครับถึงเวลาต้องเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนครับเปลี่ยนเพื่อหาจุดที่ดีกว่าไปเรื่อยๆฉะนั้น Agile จะไม่หยุดสร้างมาตรฐานของตัวเองครับแต่จะพัฒนามาตรฐานขึ้นไปเรื่อยๆไม่ยึดติดกับแผนการใดแผนการหนึ่งนะครับแต่เป็นการมองหาความดีความสมบูรณ์แบบขึ้นไปเรื่อยๆด้วยความคล่องตัวยืดหยุ่นและรวดเร็วนะครับนี่คือหลักการทำงานของ Agile นะครับมาถึง Digitize ตัวที่สามนะครับคือ Digitize Business นะครับ แน่นอนว่าเราเนี่ย Digitize People แล้วนะครับเราปรับเรื่องของ awareness ละนะครับเราปรับเรื่องของ mindset ละเราปรับเรื่องของทักษะที่ผมพูดมานะครับสิบทักษะของสภาเศรษฐกิจโลกแล้วก็ สี่ ซี ที่ว่าเนี่ยนะครับเราปรับเรื่องของ working culture แล้วนะครับซึ่งผมก็ได้ให้ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่องของแนวคิดการทำงานแบบ Agile ทุกท่านก็สามารถเอาคำนี้นะครับไป search หาในอินเทอร์เน็ตได้นะครับศึกษาลงไปลึกๆก็จะพบว่ามันน่าสนใจและมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะครับมาถึงตัวที่สามเป็นเรื่องของการ Digitize Business คือการสร้างองค์กรของเรานะครับแน่นอนครับว่าเราจะสร้างองค์กรเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่ามันมี factor หรือมีปัจจัยใดบ้างที่ทำให้องค์กรเราเนี่ยประสบความสำเร็จในยุคดิจิตอลนะครับ คิดภาพง่ายๆครับสมมุติว่าเรามีรถแข่ง เอฟ วัน หรือ Ferrari สักหนึ่งคันนะครับล้อสี่ล้อเนี่ยเปรียบเสมือนปัจจัยสำคัญที่จะขับเคลื่อนองค์กรของเราเนี่ยไปสู่องค์กรยุคดิจิตอลนะครับเราดูปัจจัยขับเคลื่อนก่อนครับปัจจัยขับเคลื่อนเนี่ยคือปัจจัยของล้อหลังนะครับปัจจัยขับเคลื่อนที่มีมีอะไรบ้างครับแน่นอนว่ามันต้องมีเรื่องของ people potential ครับเป็นเรื่องศักยภาพของคนสิ่งที่สำคัญหลายๆองค์กรมองเห็นคล้ายๆกันก็คือ คนนั้นเป็นตัวกำหนดประสิทธิภาพและเป็นตัวสะท้อนถึงคุณภาพขององค์กรฉะนั้นองค์กรจะไม่มีวันเดินหน้าไปได้ไกลกว่าศักยภาพของคนงั้นการพัฒนาคนเป็นการยกระดับองค์กรอย่างชัดเจนและตรงประเด็นที่สุดนะครับ ปัจจัยขับเคลื่อนล้อหลังอีกล้อหนึ่งก็คือเรื่องของเทคโนโลยีดิจิตอลนะครับมันคือการนำเทคโนโลยีดิจิตอลเนี่ยมาใช้ในการยกระดับประสิทธิภาพ มาใช้ในการสร้างประสบการณ์ที่ดีกับลูกค้านะครับหรือเอามาใช้ในการจัดเก็บข้อมูลจัดทำระบบข้อมูลแบบหรือเรียกว่า Big Data เนี่ยนะครับในปัจจุบันนะครับเรามาดูปัจจัยเรื่องทิศทางบ้างนะครับปัจจัยทิศทางก็สำคัญเนาะนอกจากล้อหลังจะขับเคลื่อนแล้วล้อหน้าคือการควบคุมทิศทางที่จะไปนะครับอย่างแรกคือเรื่องของ business strategic นะครับมันคือเรื่องของกลยุทธ์ทางธุรกิจแน่นอนว่าวันนี้กลยุทธ์ต้องแยบยลและสอดคล้องกับพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปด้วยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือเรื่องของการลงทุนนะครับ เรื่องของเม็ดเงินต่างๆนะครับสองตัวนี้คือการขับเคลื่อนด้วยล้อหน้าสองล้อนะครับถูกไหมครับฉะนั้นครับสี่อย่างทวนสั้นๆเร็วๆก็คือเรื่องของศักยภาพของคน เรื่องของการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ เรื่องของกลยุทธ์ธุรกิจที่ปรับเปลี่ยนไปตามความต้องการของผู้บริโภคและโลกในปัจจุบัน และเรื่องของการลงทุนต่างๆนะครับสี่ปัจจัยนี้เป็นปัจจัยที่จะพาองค์กรของเราไปสู่องค์กรยุคดิจิตอลนะครับ แต่แน่นอนครับว่าเราจะ digitize สามตัวนี้ Digitize People Digitize Working Culture และองค์กรนะครับ เรา Digitize หรือเราจะเปลี่ยน สาม กลุ่มนี้ไปเพื่ออะไรอย่างแรกเลยครับ เราเปลี่ยน สาม กลุ่มนี้เพื่อจะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานครับ ลดความซ้ำซ้อนในกระบวนการทำงานต่างๆ นั่นก็เพื่อจะเป็นการยกระดับทักษะในการทำงานของคนของเรานะครับ เพื่อจะส่งมอบบริการของเราเนี่ยส่งมอบสินค้าของเราเนี่ยออกไปถึงมือลูกค้าได้เร็วกว่าคู่แข่งของเรานะครับ นี่คือเส้นชัยแรกหรือ speed ครับ อันต่อไปคือเรื่องของ innovation นะครับ เป็นเส้นชัยต่อไปที่เราควรจะต้องไปให้ถึงคือ เราจะต้องสร้างนวัตกรรมเนี่ยมาช่วยยกระดับการให้บริการนะครับ หรือเอามาสร้างความพึงพอใจตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่เปลี่ยนไปในยุคปัจจุบันให้ได้นะครับ innovation เป็นจุดเปลี่ยนเลยนะครับ เราจะเห็นว่าวันนี้นวัตกรรมเนี่ยมันช่วยสร้างความสะดวกสบายในการทำงาน สร้างความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตนะครับ ฉะนั้นวันนี้ลูกค้าหลายคนก็อาจจะมองหานวัตกรรมที่แปลกแตกต่างแต่ตอบโจทย์นะครับ สุดท้ายคือเรื่องของการ Digital Globalization หมายความว่า speed ได้แล้ว Innovation ได้แล้วครับ มันคือการเปลี่ยนถ่ายองค์กรของเราไปสู่องค์กรยุคดิจิตอลจริงๆครับ เพื่อความยั่งยืนทางธุรกิจนะครับ และแน่นอนว่ามันคือการเอาชนะแล้วอยู่รอดในยุค disruption ด้วยนะครับ มันคืออะไรครับ คือการเอาเทคโนโลยีต่างๆนะครับ เข้ามาใช้เข้ามายกระดับประสิทธิภาพในกระบวนการทำงานบางอย่างนะครับ เราก็มาดูว่ามันมีกระบวนการไหนบ้างที่มัน ซับซ้อนนะครับ แล้วคนเราเนี่ยไม่สามารถทำได้ เราก็ใช้ เอ ไอ เนี่ยมาทำนะครับ แต่ผมอยากจะบอกแบบนี้นะครับว่าอย่าใช้เทคโนโลยีเป็นตัวหลักนะครับ แต่จงใช้คนเนี่ยเป็นตัวหลักแล้วให้เทคโนโลยีเป็นสิ่งเสริม ให้ประสิทธิภาพของคนและเทคโนโลยีประสานกันแล้วมีพลัง นี่คือสิ่งที่สำคัญนะครับ อย่างที่ผมบอกครับในสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่อง แปด เทคโนโลยีใช่ไหมครับว่า แปด เทคโนโลยีอะไรจะมาเปลี่ยนโลกบ้าง วันนี้ผมก็มาพูดย้ำอีกสักครั้งหนึ่งเล็กๆครับว่า Digitize Business เนี่ยนะครับเราอาจจะเอาเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยเข้ามาใช้ก็ได้นะครับ ซึ่งปัจจุบันก็มีการเข้ามาใช้เยอะแยะเลยนะครับ อย่างแรกคือเรื่องของการใช้ Cloud Computing เห็นไหมครับเมื่อการใช้เซิร์ฟเวอร์ระยะไกลเนี่ยจัดเก็บและประมวลผลข้อมูลนะครับต่างๆ ให้ลูกค้าสามารถเข้าถึงได้อย่างรวดเร็วนะครับ อันที่สองคือเรื่องของ Simulation นะครับเป็นการจำลองสถานการณ์หรือการจำลองภาพ หรือเอามาใช้ในการฝึกอบรมพนักงานก็ได้นะครับ หรืออาจจะมาใช้วางแผนในการทำงานต่างๆนะครับ อันที่ สาม คือ Autonomous System นะครับ หุ่นยนต์ที่มีหน้าที่การทำงานแบบอัตโนมัติเนี่ยแบบอิสระเนี่ยครับก็จะช่วยลดกำลังคนลงไป ลดค่าใช้จ่ายขององค์กรลงไปนะครับ เพิ่มความคล่องตัวสะดวกรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ นะครับอีกตัวนึงเรื่องของ Cyber Security นะครับมันคือการปกป้องข้อมูลของลูกค้านะครับข้อมูลที่สำคัญและจำเป็นของลูกค้าแน่นอนว่าตอนนี้มันมีเรื่องของกฎหมายข้อมูลส่วนบุคคลมาเกี่ยวข้องด้วยฉะนั้นเราอาจจะเทคโนโลยีพวกนี้นะครับเอามาช่วยใช้เพื่อยกระดับประสิทธิภาพในกระบวนการเหล่านี้นะครับ แล้วก็ตัว เอ อาร์ เนาะนะครับเราอาจจะเทคโนโลยีภาพเสมือนจริงเนี่ยมาเสริมการให้ข้อมูลลูกค้านะครับมาวิเคราะห์ตัวสินค้านะครับเอามาช่วยลูกค้าเกิดประสบการณ์ใหม่ๆในการเลือกซื้อหรือเลือกใช้สินค้าและบริการของเราและอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของ Internet of Things เนาะนะครับเป็นการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตกับเครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเพื่อการรับส่งควบคุมประมวลผลข้อมูลต่างๆให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับนี่อาจจะเป็นเทคโนโลยีส่วนหนึ่งที่เราจะเอาเข้ามา Digitize Business ของเราได้นะครับก็ผมคิดว่าก็ไม่ยากจนเกินไปครับวันนี้เราต้องกลับไปนั่งคิดว่า มันมีกระบวนการใดบ้างครับที่เราสามารถเอา เทคโนโลยีพวกนี้นะครับเอามาปรับใช้แล้วเพื่อยกระดับประสิทธิภาพในการทำงานครับวันนี้มันมีมุมคิดอะไรบ้างที่ คนกับเทคโนโลยีสามารถประสานร่วมกันได้แล้วก็หาจุดยืนเพื่อประสานร่วมกันนะครับวันนี้ดูสิครับว่ามันมี ข้อมูลใดบ้างของลูกค้าที่เราต้องควรจัดเก็บแล้วเอามาวิเคราะห์นะครับเพื่อออกแบบเป็นผลิตภัณฑ์และบริการให้กับลูกค้าของเราอย่างตอบโจทย์และตรงความต้องการมากขึ้นครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับเป็นสามขั้นตอนในการที่จะให้ทุกท่านสามารถนำแนวคิดนี้ไปปรับเปลี่ยนหรือ transform องค์กรตัวเองไปสู่องค์กรยุคดิจิทัลได้นะครับอย่าลืมนะครับ Digitize People Digitize Working Culture แล้วก็ Digitize Business แล้วพบกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ